สาม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พังงานะครับอยู่เรามาสำรวจเกาะเกาะอะไรนะบัง
เกาะห้องครับ
ครับวันนี้เราก็อยู่กับบังบังลันนะครับ
เกาะห้องพังงา ครับ
กำลังพายเรือให้เรา
ชมบรรยากาศครับ
เป็นกัปตันเรือครับวันนี้
แล้วก็ผู้ช่วยกัปตัน
สถานนี้ปลาเยอะครับ
โอเคนะครับ
ช่วยกัปตัน
ปลาเยอะ
ที่ช่วงนี้ปลาเยอะ
พนักงานต้อนรับ
เพราะคนไม่ค่อยมี หน้ามามา
โอเค
คืนนี้เราจะมาดูดาวกันนะครับคืนนี้
อุ้ยดาวได้ดูครับไม่ต้องกลัว
ต้องใช้เอฟเฟกต์ไหม จะใช้ความรู้
อันนี้เกาะห้องนะครับเกาะห้อง
เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในอีกนิดอีกอีกฝั่งนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขี่เข้าไปอีก
ให้ดูทางทางเข้ามันก่อน
ในทางเข้ามัน
ปกติเขาจะมาจอดเรือตรงนี้ไง แล้วก็พายพายแคนูเข้าไปในในถ้ำด้านหน้า
ปก ปกติเขาจะให้ จอดเรือใหญ่ไว้ข้างนอกนี่ครับแล้วก็พายเรือแคนูเข้าไปใน
ได้
ซอกหลืบเขานะครับเนี่ย ซอกหลืบนั่นน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปละ
เฮ้ยสัญญาณไม่ค่อยมีเลยเนี่ย
เกาะห้องครับ
สัญญาณไม่มีมีแต่คลื่น
มันจะเป็นรูรูเข้าตรงนั้นใช่ไหมบังเนี่ย
นี่ในฝั่งนี้ครับที่ที่ที่มีธงอยู่นะเห็นไหม
โอ้เนี่ย
ไหน
ที่เขากั้น
เดี๋ยวนะครับ
นะมันจะมีมีมีถ้ำ
นี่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 
รูตรงไหน
อยู่ด้านใน
โอ้รูตรงนั้นนะครับ
ใช่ครับ
เข้าใจผิดแล้ว รูตรงนั้นนะ
นั่นน่ะลอดรูนั้นเข้าไป เราว่ายน้ำเข้าไปเลยแถวนี้แหละครับมาก่อน
พายแคนู
มันจะเป็นช่อง
อันนี้คือ สัญญาณครับ
ทำดูไว้สำหรับ ถ้าเราไปได้ไหมบาง
ต้องพายเรือแคนูเข้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งนึงมันจะมองเห็นชัดกว่า
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ
นี่คือทางเข้าที่เขาจอดจอดเรือและพายเข้าไป หินก้อนนี้หรือเปล่าที่เขาเรียก
ต้องกูไดเลยนะ
เขาไม่ให้เข้าเลย
อ๋อ
แล้วจะกายวอล์กด้วยไหม จะกายวอล์กเป็นตัวมา
เหมือนเหมือนเขาตะปูนะครับ
มันกอตะปูครับ แต่ว่าต้องมองจากด้านนอกไปไกลหน่อย
อันนี้เหมือนเขาตะปูมองไกลๆมองจากด้านนอก
นี่มันใกล้ไปนิดนึง
เดี๋ยวถ้าได้ ล้านซับใช่ไหมเราจะซื้อโดรนมาถ่ายนะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้านซับ ล้านซับเราต้องขี่เรือ
สวยไหม
อืม
บรรยากาศตอนเช้า แต่เราจะรีบตื่นไปไหนอะ แค่จะพามาดูข้างใน ที่มันสตาร์ทมันต้อง ช้าๆก่อนมันยังไม่โล่งมันยังไม่โล่ง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามันโล่งปั๊บผมก็เหนื่อยเลยครับ
บางบางล่องเรือหารักใช่ไหมตอนนี้ดิ
ล่องเรือไปหารัก อยู่บริเวณเกาะห้อง
เรือลำเบลเลอร์ เรือลำเบลเลอร์เราใช้ไม้พายแค่นี้
ไอเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช้าๆไง
เออ
แต่ถ้าผมกลับเรือมันก็จะเร็วหน่อย
เออ
เดี๋ยวจะไม่เห็นบรรยากาศข้างในเกาะห้อง
เออเอาเข้าไป
เพราะเขาไม่อนุญาตให้เรือเข้าไปแล้ว
อืม
เราไม่อยากฝ่าฝืนนะเป็นคนดี
ครับ
เดี๋ยวเราไปเอาเชือกนั้นขึ้นไง
ตอนที่มันยังไม่มืดเราเป็นคนดีไปก่อน
บังก็เชิญมีอะไรจะเชิญนักท่องเที่ยวมาไหมเห็นว่าจะจัดทัวร์จัดอะไร
อ๋อถ้าสนใจถ้าสนใจจะมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถติดต่อกันได้
เรือนำเที่ยว
อ่า
ที่นี่บรรยากาศช่วงนี้น่าเที่ยวมากครับเพราะไม่มีคน
ฝนก็ไม่ตก
คือคนมันน้อยครับและทีนี้เวลาจะเที่ยวอะไรเราก็มีเวลาที่เหลือเฟือ
ใช่
แต่ถ้าสมมติเรามาในช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะไม่สนุกครับ
คนไม่เยอะ
และ
บรรยากาศก็ไม่สวย
มีช่องทางไหนติดต่อบังได้ไหมครับเนี่ย
เนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นให้
มีครับมีครับ
มี
ขึ้นให้เลยขึ้นให้เลย
เดี๋ยวขึ้นให้หน้าหน้าจอแล้วกันแล้วครับ
อ๋อครับครับ
ทั้ง ไอดีไลน์ทั้งเบอร์โทรครับ
ครับครับครับ
ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ
ครับ
ภรรยาผมเป็นคนตอบ
อ๋อครับครับ โอเคนะครับ
จะถ่ายก็ไม่บอก
ครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเก็ตแล้วสิครับเก็ตแล้วสิ
โอ้ใช่ใช่
วันนี้เราอยู่พังงา ที่นี่พังงา
หนาวมากอ๋อ
ยอด
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สละเรือเมื่อไหร่ก็ค่อยว่า
หัวเหล็กเป็นผู้ช่วยกัปตัน ไว้ดำหิน
มาเหล็กครับไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่รูนี่ ที่เรากำลังจะเข้านี่
เยอะ
ก็ห้อง ตอบอย่างเสียงเข้มแข็งมาก
คือหลับเต็มที่ ไม่นอนครับ
ไปตายในห้องเนาะ เชิญไปตายในห้องเลย
มันมืด
มืด
มีหมอกด้วยเหรอ หมอกขึ้นเลย อากาศมันหนาว
ตรงนี้เกาะห้อง เป็นเป็นห้องห้องอะไรนะครับบัง ห้องที่หนึ่ง ภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะ
The room
The room
number one room.
อืม
พอเราผ่านกลางคืนรู้สึกว่าช้า